ครับผมพี่น้องบ่ว่าสิเพาะ กล้าพันธุ์ไม้หยังก็ตามครับผม เมื่อ รากของต้นไม้ติดแล้วนี่ผมรดน้ำปลาได้3 เทื่อแล้วครับผม แต่ว่ามันมีวิธีการรดด้วยครับผมบ่แม่นว่าเฮาสิไปรดแบบ อันนี้เลยครับผมแต่ว่าอู้เรื่องเขียวงามครับผมเบิ่งใบเขียวแต่น้อยเลยนะครับผมปกติพืชที่เกิดมานี่ใบสิบ่เขียวปานใดนะครับผมพี่น้อง เคล็ดลับนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากไปทีเลยครับผม เอาแบบไกลๆเลย ไกลๆเลยพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ ยดไปสิครับผม อย่ารดยดหลาย เขียวงามเลยครับผม 3-4 มือมาหดเทือครับเมื่อรากติดได้ครับผม เป็นปุ๋ยแบบดีกว่ายูเรียเลยครับผม แล้วก็ต้องมีใบเนี่ย3 ต้นขึ้นได้ครับผม3 ต้นขึ้นหรือว่า2 ต้นขึ้นแล้วแต่ลักษณะของพืชครับผมพืชแต่ละพืชแต่ละชนิดบ่คือกันครับผม เขียวงาม 3-4 มือหรือสัปดาห์หนึ่งครับผมมาหดเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ลงไปครับ ห่างๆโคนต้นลงไปครับ นี่ บ่มีอันตรายต่อพืชครับผม ดีกว่าปัสสาวะได้ครับผม เงียวเห่าเนี่ยเป็นคนผักบุ้งงามได้ แต่น้ำปลานี่หดต้นไม้โอ้สุดยอดเลยครับผมเพราะมันเป็นของมักของดองครับ ของมักของดอง ทำมาปุ๋ยอินทรีย์บอกง่ายๆพี่น้อง ไม่ต้องไปย่านครับผมบ่มีตาย ถือว่าครบแล้วครับ เราก็ต้องเบิ่งลักษณะของพืชนำจังมูนี่ใบกระเดาครับผมกระเดาปลาโหได้คือกันพี่น้องนี่ นี่ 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 นี่ครับผมสำหรับหัวเชื้อจุลินทรีย์แหละครับผมน้ำปลา จุลินทรีย์ ลักษณะของพืชนี่ ก็อยากให้ออกหากเร็วนี่ก็จัดการเลย เป็นพวกพืชพวกม่อนนี่ออกหากเร็วครับผมสมาสารเร่งรากแหละ ออกกันง่ายๆครับผม นี่มันต้องลักษณะพืชนำด้วยครับผม บ่แม่นว่าสิใส่ง่ายๆบ่แม่นเด้ครับ เพราะว่าผมลองใส่มาแล้วหลายเทื่อแล้วครับผมเวลาผมปลูกพืชเวลาผมเพาะ ครับผมก็เลยเผยเคล็ดลับให้ได้เบิ่งกันครับผม เผยเคล็ดลับดี เป็นตัวเร่งรากเพราะมันจะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์ ของหมักนี่สิมีจุลินทรีย์มาทุกอย่างแหละครับผม เติมปุ๋ย เติมเชื้อให้พืชครับผม จังมูนี่ครับผม ลักษณะตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่บ่ได้เลยแหละครับผมมันต้องให้ใบของเขาเขียวขึ้นมาครับผมบ่แม่นว่าเขาสิลดเลยบ่ได้ครับต้องรออีกตัวนี้เป็นต้นแดงครับผมผมเพาะพันธุ์ต้นแดงไว้ปลูก ภายในสวนครับพี่น้องทุกผู้ท่าน ต้น อย่างอื่นนี่เป็นพวกนอกล้วยที่เฮา พืชที่เฮาสิเพาะ เตรียมตัวขยายนะครับพี่น้องไว้ยังก็ได้ เตรียมตัวขยายพวกตอนกิ่งพวกอิหยังพวกที่ว่าเตรียมตัวเอามาต่อยอด จังบกม่วงจังอิหยังครับผมเฮาก็มาจัดการได้ครับ ต้องให้ดูลักษณะใบนะผมใบของเขาแข็งแรง พืชสามารถดูดปุ๋ยได้นั่นแหละครับผมถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกท่านครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำปลายี่ห้อหยังก็ตามครับผม บ่ว่าสิเป็นยี่ห้อกุ้งยี่ห้อหมึก ยี่ห้อหยังก็จัดการได้ครับผม 3-4 มื้อหรือว่าเฮาเบิ่งลักษณะใบก็ได้ครับผมแต่ว่าบัดนี้เฮามาเบิ่งปึ๊บพืชที่เฮาเพาะไว้มันสิโตเร็วได้บ่พี่น้อง พืชที่เฮาเพาะไว้มันสิโตเร็วใบมันเขียวผิดปกติได้ครับพี่น้องเห็นบ่ผมเพาะขาเดียวเห็นบ่ นี่ โอเคครับพี่น้องสำหรับวันนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ ก็ต้องขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอให้พี่น้องทุกผู้ท่านมีความสุข มีความเจริญครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้มาไก่อย่าได้มาก้าวก่าย ขอให้เฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกท่านครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม อายุวรรณะสุขังพลัง บอกเลยครับพี่น้องบอกเลยว่า น้ำปลานี่เป็นจุลินทรีย์ เป็นวัตถุอินทรีย์ได้สกัดจากพวกปลาพวกกุ้ง เอาแต่สิ่งดีๆมานะครับผม แล้วก็มาหมัก ผมบอกเลยว่าคักกว่าปุ๋ยอินทรีย์คักกว่า เคมีบ่ต้องไปใส่ครับผมอย่าไปเอาไปใส่ครับผมใบหมูเขาสีใหญ่สีงาม นี่ผมพอไหวครับผม เห็นบอกครับพี่น้องทุกท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีศาสตร์ของมันตัวครับผมเขาต้องเพาะไว้ แล้วก็ เขาต้องเบิ่งลักษณะของใบของเขานะครับผม ครับผมพืช แต่ละชนิดมันบ่คือกัน ต้องให้เบิ่งลักษณะใบเขาแข็งแรงออก3ใบ3ใบก็กลัว ก็จัดการได้แล้วครับผม น้ำปลา ที่ผมบ่เคยเปิดเผย มองไหนมาก่อนนะครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน เวลาผมเพาะกล้าส่วนมากบ่ค่อยได้เพาะกล้าผมเลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม พอได้เพาะกล้าขึ้นมาผมก็ใส่ตัวนี้ผมใส่2เทื่อแล้วครับผมเห็นบ่ขึ้นเร็วนำบก สัปดาห์เดียวเองครับผมนี่ต้นนี้ เพาะต้นตะแบก ต้นตาด ง่ายๆครับพี่น้องเอ้ย มันขึ้นอยู่กับเฮาเรียนรู้ครับผมเรียนรู้ครับศาสตร์ที่เฮา ที่เสียครับพี่น้อง เหตุการณ์เกษตรครับผมเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆครับผม